เมื่อมีคนถามน้องโฟร์ทว่าชอบใครในวง 789 น้องโฟร์ทเลยตอบว่า
89 อืม ใช่ชอบมาร์คริส ชอบมาร์คริสนี่มาร์คริสนี่มาร์คริสวง789
จากที่น้องโฟร์ทเห็นคลิปที่พี่มาร์คสัมภาษณ์แล้วน้องโฟร์ทก็ได้มา retweet แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าที่รักอยากมาไหมล่ะครับฮ่าฮ่าฮ่าในฐานะอะไรก็ยอมแต่ถ้าเต้นด้วยกันคนจะแยกไม่ออกอดีคนไหนโฟร์ทคนไหนมาร์คนานพี่มาร์คก็ได้มาตอบทวิตน้องโฟร์ทด้วยอ่ะอุ๊ยที่รักอันนี้ชวนจริงยังและต่อมาน้องโฟร์ทก็ได้มาตอบกับพี่มาร์คคิดเอาเองค่ะหรือจริงๆแล้วเขาชวนกันตั้งนานแล้วทุกคนคิดว่าไงคะ ทีนี้เราก็มาดูคลิปที่พี่มาร์คสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็ ใช่ก็โพสต์ล่าสุดก็ทักไปแบบ
หลังจากที่น้องโฟร์ทตัดผมใหม่พี่มาร์คก็ได้ทักไปหาน้องโฟร์ทด้วยอ่ะทุกคนว่าแต่พี่เขาทักไปว่าอะไรนะที่รักตัดผมใหม่น่ารักมากเลยครับหรือว่าอะไรอยากรู้แล้วดิ
ใหม่ดีมากอะไรเงี้ยใช่ครับ ติดตามอยู่ครับเป็นแฟนคลับครับ
ตอนที่พี่มาร์คพูดว่าผมเป็นแฟนคลับเขาเหมือนพี่มาร์คจะเขินด้วยอ่ะทุกคน
แฟนคลับเขาใช่
เป็นแฟนคลับที่แบบชอบไปเม้นเมินอะไรยังไง
เมื่อพี่นักข่าวถามอย่างนี้แล้วน้องมาร์คจะตอบว่ายังไงไปฟังด้วยกันเลยค่ะ
ใช่ก็แบบเหมือนเขาก็เป็น positive energy ไงก็เราก็แบบเราแบบติดตามเขาทั้งเจมีไนน์ทั้งโฟร์ทเลยครับ
ชอบคำตอบของพี่มาร์คมากเลยอะเหมือนเขาเป็น positive energy ของผมครับ
ไม่รู้หรือบอกไม่ได้
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้
ถ้าเขาชวนไปไหม
และเมื่อพี่นักข่าวถามว่าถ้าที่รักชวนเอ้ยไม่ใช่ถ้าน้องโฟร์ทชวนไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตจะไปไหมแล้วดูพี่มาร์คตอบดีทุกคน
ถ้าเขาชวนน่าสนใจนะถ้าเขาชวนก็ โอ้โหใครจะไม่ไปครับวันนี้ถ้าเขาชวนใครก็ไปครับ
และเมื่อคุณแม่ของน้องโฟร์ทห้ามไม่ให้น้องโฟร์ทไปตัดผมแต่น้องโฟร์ทนั้นไม่ฟังจึงเกิดเป็นสิ่งนี้ขึ้น
ยกเว้นอีโฟร์มันบอกไม่ฟังมันไปตัดผมวันนี้ฉันจะเรียก อีโฟร์แล้วกัน ไปตัดผมอะไร โอ้ยอยากจะเป็นอัน
ที่น้องโฟร์ทไปตัดผมเพราะว่าน้องโฟร์ทอยากจะเป็น
มาร์คคิดอันยังที่รักเพิ่นว่าโอ้ ไปหามักเขาแล้วก็อันไปตัดผมคือเขา
ก็คนจะได้รู้ไงครับแม่ว่าเป็นแฟนกันอุ้ยทำไมฉันถึงเขินพูดเองเขินเอง
เพิ่นมักเขาอะไร นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ฟังแม่ปุ๋ยพูดแล้ว no drama นะคะ